ว่า
เรามาแข่ง
วันนี้เรามาแข่งแพ็คของกันใครแพ็คเสร็จก่อนคนนั้นก็ชนะไป
จะบอกว่าให้หม่าม้าขิงหน่อยเพราะว่ารอบที่แล้วหม่าม้าชนะลุงน้อย
เออ
เอาเหรอเฮียยอมรับเลยนะว่าเขาอะเป็นคนที่แพ็คเร็วมากก่อนบ้านเราเป็นสมัยก่อนเป็นโรงงาน
ใช่
แล้วแม่เนี่ยเป็นมือแพ็คไม่ได้กองปะกล่องในโรงงานเป็นล้านๆเขาก็ยักยอกออกไปเขาก็ยักยอก
ยักยอกกล่องเนี่ยออกไปปูให้ลูกๆได้นอน
ไปไหนตอนไหนยังกลับมาเลยค่ะ
บอกรสชาติของแต่ละคนให้หน่อย
อันนี้เจลลี่ปาร์ตี้ค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นเจลลี่บอนดี้ผงมีสรรพคุณก็ช่วยปรับสมดุลลำไส้
พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
ปกติมันต้องพลาดอย่างนี้ด้วยป่ะ
ไม่ต้องฆ่าเขาแป้งสนุกแป้งสนุก
ถ้าบาไม่เน้นข้ามชนะไปแล้วนี่ยอมให้แม่
ไม่มีทางบ้านน้องสติน
ถ้านับตามความเร็วก็หม่าม้าชนะไปค่ะ
อ่าจริงเปล่า
เพราะฉะนั้นน่ะหน้าที่นี้แม่กูจะไปแพ้ทุกๆวัน
ลุงบอนดี้บานาน่าโคจะมีเขา
สวัสดีค่ะ บาย